เข้าสู่ช่วงของโลกคนเมืองครับ ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของฤดูร้อนนะครับและอยู่ในสภาพอากาศที่แปรปรวนครับสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยลดภัยธรรมชาติในขณะนี้นะครับเริ่มต้นลำดับแรกคือตัวเราเองครับ นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกล่าวนะครับว่าเป็นที่รู้กันว่าประเทศไทยมี3ฤดูคือฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวแต่ในความเป็นจริงกับเหลือ2ฤดูนะครับโดยถือว่าฤดูฝนกับฤดูแล้งรวมกันเป็นฤดูเดียวและขณะนี้ถือว่าอยู่ในช่วงของฤดูร้อนแต่ฤดูหนาวที่ผ่านมาอากาศหนาวติดต่อกันเป็นระยะเวลานานส่งผลให้อากาศแล้งและเมื่ออากาศร้อนติดต่อกันลมอากาศร้อนชื้นของภาคตะวันออกเฉียงใต้มาเจอกับมวลอากาศเย็นจากจีนส่งผลให้เกิดอากาศแปรปรวนมีฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาภาคเหนือเกิดลูกเห็บตกส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายสิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออากาศแปรปรวนทำให้เกิดลมพายุและพัดป้ายโฆษณาต่างๆล้มได้จึงอยากให้ประชาชนในพื้นที่ระมัดระวังเป็นพิเศษอีกทั้งควรงดการใช้เครื่องมือสื่อสารด้วยเพราะจะทำให้เกิดฟ้าผ่าและอันตรายถึงชีวิตได้ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี้ประเทศไทยอยู่ระหว่างที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับบ้านเราพอดีทำให้ทุกพื้นที่เกิดปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกไม่มีน้ำใช้พื้นที่นอกเขตชลประทานได้รับผลกระทบหมดเว้นแต่ในเขตชลประทานที่สามารถจัดการบริหารได้จึงอยากให้ประชาชนงดปลูกพืชผลทางการเกษตรและปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆโดยประเทศไทยจะร้อนนานถึงเดือนพฤษภาคมและมีฝนฟ้าแปรปรวนอยากให้ประชาชนระมัดระวังพายุฤดูร้อน สำหรับจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2556 จนถึงปัจจุบันมีทั้งหมด 27 จังหวัดในขณะที่ภารกิจการแจ้งเตือนภัยและการกระจายข่าวความรุนแรงของภัยพิบัติการสิ้นสุดของภัยพิบัติผ่านศูนย์นั้นได้แจ้งเตือนผ่านระบบหอเตือนภัยหอกระจายข่าวชุมชนสถานีถ่ายทอดสัญญาณเตือนภัยเครื่องรับสัญญาณเตือนภัยในท้องที่และขณะนี้ได้เดินสายสร้างองค์ความรู้เครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติในภาคประชาชนจังหวัดต่างๆคาดว่าจะเสร็จสิ้นโครงการ 4 ภาคในเดือนสิงหาคมนี้และเมื่อเรารู้และเข้าใจถึงภัยธรรมชาติอย่างตรงจุดแล้วเชื่อว่าแม้ว่าจะฤดูไหนหรือภาวะอากาศแบบใดเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ครับ กรมชลประทานออกมาระบุนะครับว่าในปี 2558 ประเทศไทยจะเผชิญกับภาวะแล้งหนักเนื่องจากมีการนำน้ำสำรองมาใช้ครับในเวทีเสวนาลุ่มน้ำเจ้าพระยาขาดน้ำธรรมชาติหรือการบริหารจัดการจัดโดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยในวงเสวนายอมรับนะครับว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้น่าเป็นห่วงเนื่องจากมีการดึงปริมาณน้ำสำรองมาใช้เกินกว่าที่กำหนดและกำลังเข้าสู่ภาวะเอลนิโยซึ่งจะทำให้เกิดภาวะภัยแล้งอย่างหนักในปีนี้ภาวะแล้งจะวิกฤตมากขึ้นหากมีการทำนาปรังรอบสอง นายทองเปลวกองจานผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยกรมชลประทานยอมรับนะครับว่าสถานการณ์น้ำแล้งในลุ่มน้ำเจ้าพระยาปี 2557 มีปัจจัยมาจากปริมาณน้ำต้นทุนในเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยและเขื่อนป่าสักซึ่งเป็นที่ปล่อยน้ำลงมาเลี้ยงในลุ่มน้ำเจ้าพระยาน้อยกว่าปีที่ผ่านมาราว 3,800 ล้านลูกบาศก์เมตรสาเหตุมาจากปริมาณฝนตกลงเขื่อนไม่มากรวมกับเกษตรกรทำนาในลุ่มน้ำเจ้าพระยาสูงกว่าปีที่ผ่านมาถึง 200% ประกอบกับมีภาวะน้ำเค็มรุกทำให้ตอนนี้มีการใช้น้ำสำรองในอนาคตเกินไปแล้ว 12% ครับ
คำว่า 12% ก็คือ ไปนำน้ำที่เราสำรองไว้ต้นฤดูฝนในเดือนพฤษภามิถุนาในกรณีที่ฝนมาไม่ถูกต้องตามฤดูกาลเนี่ยเราจะใช้น้ำตรงนั้นสำรองไว้ใช้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราไปดึงมาใช้แล้ว 12% ซึ่งนับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับคงจะดึงน้ำสำรองส่วนนี้มาใช้ ไปจนตลอด แต่ถามว่านะครับ ปริมาณเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่เราสำรองไว้จะมีผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงต้นฤดูฝนปีหน้าหรือไม่ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ถ้าหากว่า เป็นอยู่อย่างนี้โดยที่พื้นที่การเกษตรนาปังสองไม่เกิดขึ้นอีกเลยนะฮะ ในสถานการณ์ปัจจุบันไม่เกิดขึ้นอีกเลยเนี่ย ปริมาณน้ำที่ดึงมาใช้ แล้วก็เหลือไว้ใช้ในต้นฤดูฝนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เพียงพอ
ในขณะที่นายเมธีมหายศนันท์ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าในปีนี้ฝนจะมาช้าและจะหมดในเดือนพฤษภาคมจึงเตือนประชาชนให้เข้าสู่โหมดการประหยัดน้ำเพราะอาจจะกระทบกับน้ำต้นทุนในปี 2558 หากฝนทิ้งช่วงครับ ตำรวจเข้าจับกุมแก๊งดมกาวตรงบริเวณของสะพานชิดลมแล้วนะครับหลังจากที่ชาวสังคมออนไลน์ร้องเรียนผ่านทางเว็บบอร์ดนะครับระบุว่า 6 เดือนปัญหาไม่คืบหน้าครับ หลังจากมีสมาชิกเว็บไซต์พันทิปนำกระทู้โพสต์ในเว็บบอร์ดนะครับเตือนภัยอันตรายจากแก๊งดมกาวบริเวณท่าเรือคลองแสนแสบสะพานชิดลมเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาโดยเนื้อหาระบุนะครับว่าบริเวณดังกล่าวมีเด็กวัยรุ่นจับกลุ่มดมกาวและมีพฤติกรรมคุกคามประชาชนที่รีดไถเงินที่เดินทางผ่านไปมาบริเวณนี้ซึ่งเจ้าของกระทู้ระบุด้วยว่าได้ถูกรีดไถเงินถึง2 ครั้งรวมถึงการคุกคามทางเพศและที่ผ่านมาได้ร้องเรียนไปยังสน.พญาไทและสน.ปทุมวันหลายครั้งเป็นระยะเวลา 6 เดือนแต่ก็ยังไม่มีการแก้ไขปัญหา ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าจับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นในบริเวณดังกล่าวแล้วเจ้าหน้าที่ยอมรับว่ามีเรื่องราวร้องเรียนเข้ามามากโดยส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นที่มาดมกาวจะอายุประมาณ 14-15 ปีและเป็นคนจรจัดซึ่งเป็นคนไทยไม่ใช่ชาวต่างชาติเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุด้วยว่าหลังจากนี้จะส่งตัวเด็กวัยรุ่นที่จับกลุ่มได้ไปสถานที่บำบัดต่อไปครับ หลังจากที่ผู้เสียหายนำเรื่องร้องเรียนบอกทางเรื่องราวในเว็บไซต์ออนไลน์นะครับทำให้กระทู้ถูกโหวตเป็นกระทู้แนะนำซึ่งมีคนเข้ามาอ่านและก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของตำรวจเป็นจำนวนมากครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องราวของโลกคนเมืองในวันนี้นะครับช่วงต่อไปไปติดตามสภาพอากาศใน Earth Report กับคุณอิสรีปัญญาดีครับ